เอาดิ ไม่ได้เป็นด้วยว่า
อ้าวเฮ้ยกล้าพริบตามองไม่ทันสงสัยมือไวอะดิ <laughs> เฮ้ยหน้าพี่เป็นอะไรไม่รู้อะรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยได้สงสัยหน้ามันตึงนะครับ
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับ Doyser และวานน้อยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับกด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับผมและผมก็ตอนนี้นะครับผมทำร้านเค้กไว้แล้วนะครับชื่อร้านว่า thebestshark.a นะครับก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับรับรองว่าอร่อยไม่ใช่ร้านเค้กผู้ผิดร้านขนมนะครับผมของที่อร่อยก็เยอะมากเลยลองเข้าไปดูเมนูเองแล้วกันสิ่งที่ผมแนะนำก็น่าจะเป็นบานอฟฟี่นะครับแล้วก็เม็ดเล่นอร่อยผมชอบกินกินทั้งวัน กินจนจะไม่ได้จะขาดทุนอยู่แล้ว <laughs> ว่า เขาถามมึงไงว่า <laughs> มึงเคยฆ่าคนไหมในแชทมึงอะกู <laughs> หน้าวาเหมือนฆาตกรเหรอวะ ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
สรรหานะ
หน้ากูเนี่ยฆ่าคน
<laughs>
ใจเย็นใจ
เหล้ามันกินหรือเปล่ากูยังไม่แน่ใจเลย
ไม่กินเหล้าเฮ้ยผมไม่กินเหล้า
ใช่เหรอว่าจบแล้ว
ถามจะฆ่าคน เหล้าเขายังไม่กิน ร้านอ๋อผมขายเค้กแล้วนะครับเอ้ยโฆษณาได้ปะเนี่ย
ถ้าแบบมีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆชวนไปปาร์ตี้อะถึงจะดื่มครับผม
เอ้ยอย่าทิ้ง เอ้ยอย่าทิ้งร้านเค้กกูดิว้า
อะไรพี่
<laughs> ร้านเค้ก
ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรขอหน่อยก็ไม่ได้เหรอโปรโมทก็ไม่ได้เหรอ
ล่าสุดคือ
<laughs> นิดนึงนะ
ล่าสุดขายไข่เค้ก
ร้านเค้ก อะไรพี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ขายเค้กกันซะแล้วนะล่าสุด
อ้าวยุคนี้น้อง
พี่มี
จะต้องทำหลายอย่าง
ร้านเค้กพี่มีเค้กหน้าปลาดุกฟูไหมพี่
ไม่มีครับแต่สั่งมา ไม่มีคนสั่งจริงช่วงนี้ออเดอร์ลดทุกวันนะหลังๆที่ผมโปรโมทเนี่ย
หน้าปลาดุกฟูไส้วานิลาพี่
อยากได้ว่าร้านเค้กที่มิกหน่อยเอ้ยสุดยอดเลยช่วยทำมาหากิน
อร่อยมากดอยเอาลองไปชิมไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวมิกส่งไปให้เอาที่อยู่มาเร็ว
เรียบร้อยโดนขอที่อยู่กันซะแล้ว
เดี๋ยวมิกส่งเค้กไป
ขอมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวดอย
ไม่ไม่น่าจะมาแต่เค้กกันดูถ้ามันจะมีเท้ามาเยอะเลยแหละคนเกลียดเยอะ
<laughs> เอ้ยดาวที่อยู่มาจริงเดี๋ยวหลังไมค์มานะเดี๋ยวมิกส่งเค้กให้ลองชิมดูอร่อยมิกดองไว้ 3-4 วันแล้วไม่มีขายไม่ออกดองเอาไปกินหน่อย
ขายเค้กกัน เฮ้ยเดี๋ยวใจไม่
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
โอ้โห กะจะฆ่าอย่างนี้เลยเนี่ย
นึกว่าเราเล่น
อ๋อลงแบบขายไม่ออก
ส่ง
ขายไม่ออกไม่รู้เก็บไว้ไหนใช่ไหมพี่จะทิ้ง
วาส่ง วา น้อยกับดอยเซอร์ส่งที่อยู่มาได้นะเดี๋ยวพี่ส่งเค้กไปให้ชิมไม่ใช่เป็นขนมไม่ใช่ร้านเค้กเป็นร้านขนมอร่อยอร่อย
หล่อนเลย
จะทิ้งก็เสียดายใช่ไหมพี่เอาไว้ให้เพื่อนกินดีกว่า
เออใช่จริงๆเออจะทิ้งพี่
อื
มีก็เสียดาย
ม
ของมันจะเน่าจะเสียพี่ดอย
เฮ้ย
เออ
จะทิ้งก็เสียดายอะพี่เอามาให้เพื่อนๆดีกว่า
ไม่มีออเดอร์ผมลดทุกวันเลยนะตอนนี้หุ้นส่วนผมเนี่ยชมผมทุกวันเลย <laughs> ดีจริงๆมีรีมิกโปรโมทให้ ดอย ฆ่ามันดอย
มึงจะลาเหรอไอ้สัตว์อันนี้ของกู
มาดิครับเฮ้ยไอ้ยีน่ายังโหดเลยว่ะไม่ได้ไปที่ตัวนะไปที่คนเล่นว่ะ
กู
เอ้ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยหน้าไม่เป็นไรไม่รู้อะรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยได้สงสัยหน้ามันตึงนะครับงง
<laughs>
งงงง <laughs> โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเหนื่อยไม่เป็นไร
ได้พัก ได้พักไปแหละเอเนจีเยอะ
ใช่ผมได้พักได้งานมันเสร็จไงงานมันเสร็จตอนแรกงานมันค้าง
อืม
งานมันค้างมันก็ระแวงอุ๊ยอ้าว เรียบร้อย
ทำแล้วมันก็ไม่ hap มันก็ไม่
เรียบร้อย
กดอันติทำ
happy ใช่ไหมพี่
มันเหมือนมากึกมากักมัน
กด
อึมอยู่เงี้ยงงไง
อ๋อ
งงอะไรงงอะไร
อะไร
กูตาย
อย่าลืมนะครับ thebestshark.a นะครับผมไปสั่งกันได้
อะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านไงในจีไงนิดหนึ่งเฮ้ยอย่าให้มัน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 
ขายแล้วไม่ขายแล้ว
มิกหลบได้มิกหลบได้นะ ถอยก่อนถอยก่อน มันจะดึงมิก
อุ้ยสวยจัดเลยโอ้โหโอ้โห เพื่อนเอาอย่างเยอะ
เฮ้ยเพื่อนเฉยเลยเกาะดีป่ะบูทเกาะดีป่ะมิกออกบูทเกาะดีป่ะ
เอ้ย ไม่ดีมันจะฟอร์เรน
ดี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 บูทเกาะ
แต่ฟอร์เรนมันจะมิกปีกว่านะ
ตายไปแล้วไอ้เด็กวันบี
เฮ้ย มันวัดอยู่แล้ว
วัดที่พระเอาไว้นอนใช่ไหม ที่คนเขาจะไปทำบุญกัน
ใช่ก็ไปสกาอะไรของมึงเนี่ยฮะส่งมาให้กูหน่อย
หรือว่าวัดที่เวลาอยากรู้ความยาวต้องเอา
<laughs> คิดบ้างดิ ใช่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 
ไม้บรรทัดมาวัด
ใช่ใช่เอาไม้บรรทัดไปวัดนะครับ ฝืนอย่างเงี้ย <laughs> ให้กูเล่นอะไรฝืนๆอย่างเงี้ยกูก็เหนื่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูพลังกูก็หมดเนี่ย
อะไรอ่ะ
เล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องเล่นไงวะคิดบางทีคิดไม่ทันไงมันอื้อๆอ่ะมันก็ใจคนอื้อวะ
มันเอื้อพี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโจนแดดแล้วยิงตัน เฮ้ยระวังฟอร์เรนไปฟอร์เรนไปน้องๆฟอร์เรนไปเฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนแคะหูกันบ้างนะพวกมึงอ่ะไม่ก็เพิ่มเสียงกูหน่อยเถอะกูขอลอง
ได้ยินพี่
แหม เข้ายันบอ อ่ะในเมื่อโยนกันดูอ่ะดูอ่ะโยนด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โถ่เอ้ย
เอาไปดิไปดิเลยมิกไปดิตามอยู่ เอาดิ ก็เล่นเป็นด้วยว่า
อ้าวเฮ้ยกล้าพริบตามองไม่ทันสงสัยมือไวอะดิ
เอาดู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 ไว้ ดูไว้นะน้องๆน้องๆดูไว้นะครับผม
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะรอดอะอย่าง
ดูไว้นะน้องๆยังไงเฮ้ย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 
นี้รอดได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จุกได้
จุอ่ะมันไปไหนอะ
ว้า
ผมเคลียร์เบสผมรีบไป
เออเกือบ
ผมจะรอให้ไอ้ ulti skill dash มันหมดเลยเมื่อกี้แม่งเอ้ยดีนะอีกกี้แม่งมาเฉยเมื่อกี้เกือบโดนผมละ
เดี๋ยวฟอร์เรนเสียติแล้วนะครับโดนเสียเหลี่ยมผมนะฟอร์เรนเสียเหลี่ยมผมนะ โอ้โหผมเสียเหลี่ยมเขาอะผมมันเลยไม่ตายอะ
เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมปะ
ใคร
ใช่ใช่แล้วก็ถ้ามีสามมุมเขาเรียกสามเหลี่ยม มึงเหนื่อยไหมเนี่ยดอยมึงอยู่มานานแล้วเนี่ยมึงมาเนี่ยเหนื่อยไหมวะมันเล่นอย่างนี้กับมึงไหมเนี่ย
อืม อืมไม่หนีแหละดอยก็เมื่อก่อนดอยก็ติดเลยอย่างเงี้ยดอยเลิกไปละแต่วายยังไม่หายวายยังไม่หายช่วงนี้
อ๋อเลิกแล้วสงสัย อ๋อ
ได้หา
มันสอนวานหน่อยดิว่ามันรักษายังไงมันรักษาไงสอน
เชื้อมา
เออคือดอยคีโมอะไร
วานหน่อย
<laughs> ต้องให้คีโมแล้วเนี่ยเชียร์นี้มันแรงมากเลยนะ
สวยดอยแม่เชียร์นี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแม่ ไม่ขอด้วยขอก็ได้ไม่ว่าหรอกอันนี้มันเหมือนแบบเฮ้
เป็นป่าเขาไม่ขอนะ
ใช่แต่แบบ
รู้กัน
รู้ก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ก็ให้ได้แต่แบบเอ๊ะมันก็เอ๊ะ น่าจะเข้าใจ
มิกมิกอย่าทิ้งเล่น
เฮ้ยนี่ตบตบตบ
พี่อยู่เนี่ย
ตบเรียบร้อย ตบ โตนมาโตนมา โอ้โหตนยิงขี้แตกออกมาเลยครับผม
ไม่เป็นไรได้อยู่
โอ้โห
เฮ้ยท่าของพี่วะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเหี้ยกูไปแล้ว
รับมามิกรับ
ท่าเนี้ยตายด้วย
ชาร์จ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 อีกชาร์จอีกทนไว้มิกเออสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตูมตูม
ขอโทษว่ะแม่งดาวกระจายพลาดว่ะชีวิตเปลี่ยนเลยกูแม่งเอ้ยอย่าแซวกูเยอะดิไม่มีสมาธิเล่นแล้วบนแหกอีกโอ้โหคอมโบนี่ว่ะกู
สั่งเค้กส่งที่แอดการ์ดเลยครับ
แอดการ์ดได้ครับผมเอาอะไรนะเอาเทสแลกมาแล้วผมส่งให้เอาหน้ากูด้วยไอ้เหี้ยไปไง ส่ง
เทสแลก
แอด
ดูมาเวลมากไปไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูส่งแอดการ์ดให้กูทำไงอะ ไม่มีเทสแลกอะกู warp ไม่ได้อะ
ต้องเราต้องวาวให้เป็นกันนะคุณซูลู
เฮ้ยมาดิเอาดิเอาดิ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้ป้อมกลางแล้วได้ป้อมกลางแล้วพอได้ป้อมกลางแล้ว มีล่างต้องเคลียร์อีก
ป้อม ใครอยู่ล่างเนี่ยไม่ค่อยเคลียร์คีปเลยเนี่ยโอ้
วายดิมิกไปบทปีนครับมันก็ยังไม่สลับใจมันแข็งจัดเลยกูงงเตี่ย
เออ
ปกติรีมิก stream ช้าไหม
stream ดึกครับผม stream ดึกแล้วหลังๆงานเริ่มเยอะเริ่มไม่ค่อย stream แล้ว โอเคสวยปิดเลยครับปิดเลยครับปิดเลยครับ
เฮ้ยโหแล้วช่วยทัน
เหลือไหมครับไม่เหลือให้กูเล่นนะ นานเกินอ้อม
เอาไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งมาทำไม
แรดหล่อเลยแรดหล่อไม่แบ่งเพื่อนหล่อเลยกูงง
แล้วพวกกูอ่ะพวกกู <laughs> วิ่งมาทำไม
ตกงานตกงาน หมดแล้วคิวบูหมดแล้วสตันแมนอะ
รอดูช็อตนี้เอาเฮ้ยมีหน้าเฮ้ยสลันเฮ้ยสลันทำอะไรอ่ะโอ้โห วาฝากเว็บล่างหน่อยวะ
อื
รับกลางให้
เรียบร้อยเลื่อยตกใส่หัว
ตาย
แตก
กลางกลางกลางดอยมีติกี่วิ
ผมแม่นไหมพี่ดอยผมแม่นไหม
ไม่มีสุดยอดว่ะสุดยอดดีเยี่ยม
วา
เออยิงอยู่ยิงอยู่
ดูดิดูดิ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ค่อยๆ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 ไม่ต้องรีบ
ยิงยัดเข้าไป
แห้งไปดิน้อยแห้งไปดิกลางกลางเล่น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 กลางกลางกลางทั้งหมดย้ายไปกลาง
มันมีเอลีด้วยนะไหวเหรอ
อืม
ไหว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  วาบเข้าไปรับนะครับ
แห้งดิแห้งดิแห้งกว่านี้ก็มาม่าแห้งแล้วไอ้หนุ่ม
เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
<laughs> ทำไมต้องเป็นมาม่าแห้งอ่ะ
ไม่คิดเลย มุกอะไรไม่คิดเลยขี้เกียจจัดเลย
ขี้เกียจใช้หมองอะเว้ย
ไอ้นี่ไปทำอะไรเอาลองของก็ได้นะเนี่ยเอา ฮันแน่ฮันแน่เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนบักปอบเนี่ย เล่นบนไหมไปเล่นบนไหมดอเว็บล่างทิ้งไว้งั้นแหละ
ยิงยังไงก็โดนไอ้เหี้ยยิงยัดเข้าอย่างเงี้ยมัน
โอเค
ไม่
ยิงห้าตัว
เอาเบิร์ดวันเดอร์ให้เอาวันเดอร์ตีหน่อยดิมันเล่นยากอ่ะเดี๋ยวมาช่วยเบิร์ดวันเดอร์หน่อย โอเคเบิร์ดวันเดอร์ตีแล้ววันเดอร์ตีแล้ววันเดอร์ตีแล้วเล่นบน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 ก่อนบนก่อนบนก่อน โอ้ยเหี้ยแสบหน้าแสบตายหมดแล้ว เฮ้ย โอ้ โอ้โหอยากโยนเลยกูติดติดขัดขัดติดขัดขัด อย่าเอาไปเยี่ยงอย่างนะน้องๆกลัวไม่ได้เล่นมาก สวยวาน้อย อีกสักเม็ดหนึ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสื้อไม่ตายโอ้โหแล้วกูเข้าไปหาอยู่คนเดียวโอ้โหเพื่อนโชว์หมด ท้าไฟท้าย
เจอฟิกเกอร์ยิงยัดตายคาบอเลยไอ้สัตว์
ไฟท้ายอยากเล่นเกินไปอ่ะรู้แล้วว่ามันจะจบอ่ะโอ้แห้งเลย
<laughs>
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณดอยเซอร์และวาน้อยมากสนุกมาก
ได้เวลาที่ต้องลาจากกันแล้วสินะ
ถึงเวลาก็ต้องลาจากฝากวาน้อยด้วยนะครับอย่าลืมตบมุกให้วาน้อยด้วยนะ
อันนี้พี่ไป นะพี่
ปวดหัวพี่พักแล้วเล่นกับวา
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปไม่ได้ไปเล่นกับ
เดี๋ยวพี่ไปเล่นกับกายหงิดกายหงิด
ไอ โอเคพี่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ